Kaedehara Kazuha ไม่ได้มีจุดเด่นหลักคือการ buff แต่เป็นความสามารถในการรวบที่ใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องการรวบแล้วลอยของเวนติ หรือการรวบของซูโคสก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะ แต่ถ้ามีงบนิดหน่อยเปิดมาแล้วก็ให้ใช้ดาบแสงจันทร์ชิ้นนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าดาบชิ้นนี้หายากมากนะครับ เขาก็เลยนิยมใช้ Sacrificial กันนะครับ แต่ก็ใช้ดาบของซิโรเนนก็ได้นะ อันนี้จะ buff ให้ดีกว่า ในส่วนของดาบแสงจันทร์ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ ดาบของนิลัวเนี่ยให้ตัวอื่นใช้มา buff ให้ Kazuha จะดีกว่านะครับ เพราะว่าเงื่อนไขก็คือต้องใช้ skill ธาตุติดต่อกัน 3 ครั้งนะครับ ค่อยแจก buff เพราะงั้นให้ตัวอื่นที่มันใช้ skill ธาตุได้ 3 ครั้งจะดีกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของ Artifact แน่นอนว่าต้องเป็นเซตลมอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าตัวอื่นใช้เซตลมค่อยให้มาใช้ Gilded Dream ชิ้นนี้นะครับ ถ้ามีตัวลม 2 ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งใช้ลมอ่ะนะ แล้วก็หัวเนี่ยใช้เป็นชำนาญธาตุทุกอันเลยนะครับ เพราะ Kazuha จะแจก buff ตามค่าชำนาญธาตุนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์นะครับ จริงๆไม่ต้องอัพอันไหนขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าความเสียหายส่วนใหญ่มาจากปฏิกิริยาธาตุนะครับ ไหนๆก็พูดถึงปฏิกิริยาธาตุแล้วขอพูดข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อยสำหรับปฏิกิริยาธาตุนะ ก็คือ damage นี้จะคิดแค่ค่าชำนาญแล้วก็ความต่างเลเวลไม่สนค่าป้องกันของศัตรูนะ แต่ว่ายังสนค่าต้านทานอยู่นะครับ ดังนั้นเซต artifact ลมก็เลยยังดีกว่าเซตของ Gilded Dream นะครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะ แล้วก็ในส่วนของ ที่เป็นละลายระเหยแล้วก็บีบอัดเนี่ยยังคำนวณตามปกตินะครับ คำนวณค่าป้องกันตามปกติ โอเค แล้วก็ถ้าไม่ตายเนี่ยยังไม่ถึง C2 ไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นนะครับ ใน C2 เนี่ยก็คือ buff ให้แค่ Kazuha แล้วก็คนที่ออกมาสู้นะไม่ได้ buff ให้ทุกคนในทีมนะครับ buff ให้แค่คนที่ออกมาสู้ แล้วก็อยู่ในไอ้วงของ Kazuha นะครับ คล้ายๆกับเบนเน็ตแล้วก็นาฮิดะนั่นแหละนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะเล่น Sacrificial เนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพขึ้นมา 90 นะ แค่ เลเวล 1 ขัด 5 แค่นี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ค่าพลังโจมตีพื้นฐาน พลังงานก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ไม่จำเป็นต้องกดท่าไม่ตายขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าบอกว่าให้ใช้ดูเบสไปเลย จริงๆก็ได้นะ แต่อันนี้ก็จนเกินไปนะครับ สำหรับ skill ธาตุจะมีทั้งแบบกดแตะและแบบกดค้างนะครับ กดค้างเราจะดูดแรงขึ้นทำให้รวบง่ายขึ้น ส่วนกดแตะเราจะใช้กับมอนที่รวบไม่ได้เพื่อให้ออก skill เร็ว และการรวบจะเป็นการกระจายธาตุในตัวของศัตรู และ Kazuha จะกระโดดขึ้นไปกลางอากาศ ถ้ากดโจมตี Kazuha จะพุ่งลงมาโจมตีที่พื้น ความเสียหายนี้ไม่ใช่ความเสียหายของ skill ธาตุนะ นับเป็นความเสียหายพุ่งลงจากกลางอากาศ และจะกระจายธาตุในตัวหรือธาตุบนสนาม ถ้าธาตุที่กระจายตอนรวบกับธาตุที่กระจายตอนลงพื้น เป็นคนละธาตุกันแบบนี้คือการทำ Double V ซึ่ง V นี่ก็มาจากชื่อของเซตลมนั่นแหละ เอาง่ายๆมันสื่อถึงการลดต้านทาน2ธาตุ เพราะงั้นจริงๆแล้วตอนรวบเราแปะธาตุคนละธาตุไว้ที่มอน แล้วค่อยรวบก็ได้เอาที่ถนัดนะ แต่บางครั้งเราก็สามารถรวบแล้วไม่พุ่งลงมา เพื่อไม่ให้กระจายธาตุอื่นมาแปะที่ตัวมอนก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าไม่แปะไฟได้ buff จาก artifact ที่ซิโรเนนใส่ damage อาจจะถึงล้านได้นะ สำหรับการจัดทีมเราสามารถจัดทีมได้หลายแบบ และหนึ่งในนั้นคือการจัดทีมแบบไม่เน้นปฏิกิริยาธาตุเอาแค่ buff จาก Kazuha นะครับ บอกเลยว่าผมต้องทำคลิปเจเล็กให้ใหม่ เพราะก่อนหน้านี้ผมไม่มีซิโรเนนไง damage สายชำนาญก็เลยยังเหนือกว่าสายที่แบบเป็นไฟ pure ๆ แต่ตอนนี้มีซิโรเนนแล้ว ไหนๆก็พูดถึงซิโรเนนแล้วนะครับ มีหลายคนก๊อปฝรั่งมาบอกว่าซิโรเนนคือ Kazuha ในร่างหญิงจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับซิโรเนนจะเป็นตัว top เรื่องการ buff ส่วน Kazuha เนี่ยจะเป็นตัว top เรื่องการรวบ เพราะงั้นจริงๆแล้วตัวที่เป็น Kazuha ในร่างหญิงคือซูโคสนะครับ แล้วก็ราคาถูกอีกด้วย เพราะอาวุธเราสามารถใช้สมุดสื่อเวทตัวนี้แค่ขัด 5 ไม่ต้องอัพเวลแบบนี้ไปก็ได้นะครับ กลุ่มดาวจริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ อันนี้คือ Kazuha ในร่างหญิง และ Kazuha ในร่างไร้เพศก็คือเวนตินี่แหละ อันนี้บอกไปตอนต้นคลิปแล้วนะครับ เพราะงั้นการเปิดซิโรเนนมาเล่นคู่กับ Kazuha จึงเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากกว่านะครับ ตอนแรกผมก็กะว่าจะเปิดอาวุธนะ แต่พอมาอ่านดูดีๆแล้วคือมันให้ buff มา 12 วิ แต่ว่ามี cooldown 20 วิ หายไป 8 วิ แปลกๆนะครับ ส่วนชิโนบุเนี่ยก็ให้ใส่ดาบของนิรัวไป แล้วก็ใส่เป็น 2 พลังชีวิตหรือเซตปู่แบบนี้ก็น่าจะเหมาะกว่าดาบ Kazuha นะครับ ใครที่ให้ Kazuha ใช้อาวุธของซิโรเนนเนี่ย ออฟหลัก artifact ก็เป็นชำนาญไปเหมือนเดิมแหละดีแล้วนะครับ จะได้ damage ในส่วนของปฏิกิริยาธาตุแล้วก็ได้แจก buff ในส่วนของตัวนี้ด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นป้องกันนะ และกลุ่มดาวนะครับ ใครยังตัดสินใจไม่ได้ระหว่าง Kazuha C2 หรือซิโรเนน C2 เปิดใครดี ผมจะเชียร์ซิโรเนนนะครับ เพราะว่าซิโรเนนเนี่ยให้มาตรงๆเลยในขณะที่ Kazuha จะให้เป็นชำนาญนะครับ
Take it slowly 흩어지는 구름 아래 나를 깨어보네. 바람 휘몰아치니 구름이 걷어지고 황홀한 빛의 향연에 흠뻑 젖어 갈 곳 없는 마음 고이 달래주네.
번쩍 들고 출랑출랑 논다. 절시구나 좋네. 약일레라 약이요 퇴간용약일래. 신성 공부하는 이들 대간을 못 먹으면 성사를 못하느니 안기생 적성자 보다 우리 집문인으로 우리 선조 간시 진물 얻어먹고 신성대야 무겁던 명절 되면 고기화조 좋은 실과로 세찬을 붕어고 동방석구 문화인으로 콩알만치 얻어먹고 섬청갑자 6만 년 죽었단 말이 없었고 위수어른도 강태공도 날 만나 간좀 먹고 98씩 88씩 160을 살았으니 대왕무관운도 나의 간을 잡수시면 천천만만세 평누리니 얼씨구나 좋다.
Moonlight must be